ช่องBallZaa 2อีกครั้งแล้วนะครับ แล้ววันนี้เราอยู่กับเกม Roblox map Blox Fruits นะครับ เขาฮิตกันจัดเลยเกมนี้ นี้เราจะมาเล่นกันบ้าง ผมซุ่มเล่นมานะครับ ตอนนี้สามารถไปโลก3ได้แล้วแต่ผมอยู่โลก2อยู่ นี่นะครับ รีวิวรหัส รีวิวรหัส ใช้หมัดอิเล็กโตอยู่นะครับ ไม่ใช่หมัด ชื่อหมัดอะไรก็ไม่รู้ครับ หมัดกรงเล็บสายฟ้ามั้ง แล้วก็ผลโฮจิตื่นหมดทุก skill ดู skill เลย จะมาดูกันมีผลอะไรขาย ผลมังกรก็จะ rework อยู่แล้วนะครับ ผลมังกรผมรอดูผลมังกรอยู่ ตอนนี้ไม่มีผลอะไรขายเลย ผลหลักล้านไม่ขายสักผล นี่นะครับ เราจะไปหา PVP นะครับ ผม PVP ไม่ค่อยเป็นนะครับ แต่ผมอยากจะลอง จะมีคนออกมา PVP หรือเปล่า บอสมีเปล่าเนี่ย บอสยังไม่เกิด เดี๋ยวค่อย PVP แล้วกัน เรามารีวิวรหัสกันต่อ นี่มีดาบคู่โอเด้งนะครับ skill ครบหมด นี่ แล้วก็กีตาร์บุ๊กนะครับ นี่ แล้วก็ใช้เผาเงือกอยู่นะครับตอนนี้ ไปดูของในคลังกันเลย ดาบนะครับ ดาบจะมีประมาณนี้นะครับ นี่ดาบ มีดาบคู่โอเด้งแรงสุด อันต่อไปจะเป็น อาวุธยิงไกลนะครับ นี่กีตาร์บุ๊กสีแดง ต่อไปเป็นที่เสื้อผ้าที่สวมใส่นะครับ มีหมวกมีผ้าคลุมคาตาคุริ มีประมาณนี้นะครับ ต่อไปเป็น ผลปีศาจนะครับ นี่เมนผล เสียงผล ผีผลบาเรียผลแสงผล มืด ก็ผลทราย ผลนกผลไฟ ผลหนามผลสโมกผลระเบิดผล บาร์กี้ผลสปินแล้วก็ผล เรียกอะไรกิโลหรือเปล่าไม่ใช่สิล็อกเก็ตผลล็อกเก็ต แล้วต่อไป จะเป็นไอเทมในคลังนะครับ นี่ ดูวันนี้จะมาดูตังค์ด้วยนะครับ วันนี้เงินม่วงมี 14,000 นะครับ ส่วน เงินเขียวมี 20 ล้านนะครับ20 ล้าน 712,357 เบลีนะครับ เลเวล 2,513 นะครับใกล้ตันละ เราไปโชว์ skill ทั้งหมดเลยดีกว่า เผื่อใครอยากรู้ combo ผมนะครับเนี่ย combo ได้ combo มา แล้วก็ อันนี้ แล้วก็ ท่าเม็ดไม่ตาย เสร็จแล้วก็หมัด skill 1เสร็จแล้วก็โมจิ skill 3นะครับ อันนี้มันต้องมีศัตรูนะถึงจะโดน skill 3เสร็จปุ๊บศัตรูจะกระเด็นขึ้นไปข้างบนแล้วก็ตามด้วย skill 2ต่อขึ้นไปข้างบนตายเลย one shot นี่นะครับ combo ใครอยากเล่นก็ add ได้นะครับ เดี๋ยวจะรับ add นะครับ นี่นะครับ ชื่อ สำหรับคลิปนี้ขอตัวลาเพียงเท่านี้นะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ